สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ กิจกรรมกลางแจ้งของครูก็คือการเดินบนเชือกนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือเชือกค่ะ ถ้าบ้านเด็กๆไม่มีเชือกแบบนี้คะ ให้ใช้เชือกแบบไหนก็ได้ที่บ้านเด็กนักเรียนที่บ้านเด็กๆมีและที่ หาได้นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการเดินทรงตัวแบบเชือกมีอยู่สองแบบนะคะ คือการเดินแบบกางแขนกับการเดินแบบกอดอกนะคะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ คือการเดินทรงตัวแบบกางแขนทั้งสองข้างออกไปแล้วเราก็เดินนะคะ
เขตอินโด
แล้วเราก็หันกลับไป เราต้องทรงตัวเองนะคะ เรามาดูการทรงตัว แบบ กอดอกนะคะ
ต่อไปจะเป็นการทรงตัวแบบเดินกอดอกนะคะเด็กๆค่อยๆเดินนะคะไม่ต้องรีบ แล้วก็เดิน กลับอีกรอบนึงนะคะ เรียบร้อยแล้ว
สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้นะคะ การเดินทรงตัวบนเชือกเด็กๆจะได้พัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือขาและก็แขนฝากถึงผู้ปกครองนะคะช่วยฝึกเด็กๆในการเดินทรงตัวด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย